ผอ. TDRI ชำแหละนะครับหลุมดำดิจิตอลวอลเล็ตเกิดค่าเสียโอกาสพัฒนาประเทศก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็มีหลายๆคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับมุมต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ไม่ได้ออกมานะครับชี้แจงในประเด็นต่างๆที่หลายๆคนสงสัยจึงเป็นข้อสงสัยที่ให้ถกเถียงกันอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเห็นล่าสุดนี้มีการออกมาบอกว่าวันนี้มีงบประมาณนะครับมีงบประมาณนอกงบประมาณเนี่ยอยู่2จุดนะครับ2ล้านกว่าบาทอะ2.2 ล้านล้านบอก2ล้านล้านเขาบอกว่าเขามีงบประมาณนะแล้วทำไมไม่บอกครับว่าจะไม่กู้แล้วถ้ามีงบประมาณ2ล้านล้านทำไมถึงไม่เอาไปใช้หนี้ครับ มีงบนอกงบประมาณเนี่ย2ล้านล้านทำไมถึงไม่เอาไปใช้หนี้ครับทำไมถึงต้องยอมเสียดอกครับเป็นอะไรที่บอกได้เลยครับพูดขัดกันไปขัดกันมาสำหรับนะครับทางคนของพรรคเพื่อไทยหรือทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็มีหลายๆคนก็ถามผมว่าอีกเรื่องนึงก็คือว่า ตอนนี้นะครับที่คนที่เข้าไปเห็นมีพวก account ต่างๆที่เข้าไปว่านะครับคนที่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยความคิดที่เห็นต่างอะไรเงี้ยก็มีพวกนี้เข้าไปเนี่ยเป็น I.O. หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรความคิดผมบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่ I.O. ครับนะครับพวกนี้ไม่ใช่ I.O. ครับพวกนี้คือขยะที่อยู่ในโลกโซเชียลครับขยะเนี่ยมันก็จะลอยนะครับมันไม่มีค่าอะไรอ่ะมันก็จะลอยไปตรงนู้นทีลอยไปตรงนี้ทีลอยไปแปะตรงนี้ทีลอยไปแปะตรงนี้ทีเพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจขยะพวกนี้เราจะไม่สามารถทำอะไรได้ปล่อยให้ขยะมาลอยของมันไปอย่างนั้นแหละครับชีวิตเขาก็มีค่าแค่นั้นเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนนะครับถ้า I.O. เนี่ยครับ I.O. เนี่ยมันมาตรฐานเดียวครับคำว่า I.O. เนี่ยก็คือเข้าไปโจมตีแต่ผมคิดว่าพวกนี้นะครับไม่ใช่ I.O. ครับนะครับเพราะว่านะครับระบบของ YouTube เองเนี่ยเขามีการป้องกันแล้วก็มีระบบป้องกันที่ดีพอสมควรนะครับนอกจากว่ามันมีพวกขยะนะครับขยะที่อยู่ในโลกโซเชียลอ่ะมันก็จะลอยไปลอยมาเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับข้อมูลต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับทาง นักวิชาการนะครับนักเศรษฐศาสตร์นะครับอดีตผู้ว่าการธนาคารเนี่ยเขาก็มีข้อมูลมีสถิติมีอะไรออกมาชี้แจงมีเหตุผลออกมาชี้แจงแต่ทางพรรคเพื่อไทยเองหรือแกนนำฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยกลับไม่มีข้อมูลออกมาชี้แจงซึ่งเป็นข้อมูลที่ออกมาชี้แจงเนี่ยก็มีการขัดกันอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยถามว่าจะเอาเงินมาจากไหนนะครับเขาบอกว่ามีเงินงอกงบประมาณเนี่ยอยู่ประมาณ 2.8 ล้านล้าน 2.8 ล้านล้านบาท โอ้โห 2.2 ล้านบาทเนี่ยเท่ากับปีงบประมาณเลยนะครับเขาบอกมีอยู่แล้วถ้ามีอยู่แล้วทำไมนะครับ จะทำก็ไม่เห็นบอกเลยเฮ้ยไม่ต้องกู้เรามีเงินนอกงบประมาณนะเยอะแยะอยู่แล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเงินมาแจกเลยถ้าเกิดคุณมีเงินนอกงบประมาณ 2.8 ล้านล้าน อย่าแจกครับอย่าแจก 560,000 ล้านครับถ้าคุณมีจริงนะครับอย่าแจก 560,000 ล้านครับแจกไปเลยครับ1ล้านล้าน นะครับคนละ 20,000 ไปเลยนะครับคนละ 20,000 ไปเลยอย่าไปแจกครับคนละหมื่นถ้ากดแจกคนละหมื่นนะพายุหมุนแค่นั้นถ้าคุณมีเงินนอกงบประมาณจริงๆนะครับ 2.8 ล้านล้านแจกไปเลยครับคนละ 20,000 เลยครับหรือแจกไปเลยครับคนละ 30,000 ไปเลยโอ้โหเอาให้กันหนำ summer sale ไปเลยถ้ามีจริงๆขนาดนั้นนะครับพูดให้เป็นความจริงหน่อยมีฐานให้มันชัดเจนหน่อยนะครับไม่ใช่เอาแต่พูดนี่ผมก็งงมากเลยบอกมีเงินนอกงบประมาณเนี่ยอยู่ 2.8 ล้านล้าน เอามาแจกเลยถ้าเป็นแบบนั้นนะสนับสนุนเลยผมนี่โอ้โหสนับสนุนเลยอยากให้แจกเลยแจกคนละ 30,000 เลยอย่าไปแจกคนละหมื่นเลยแจกคนละ 30,000 เลยแจกแบบให้กระหน่ำ summer sale ไปเลยเอาเลยเอาให้แหลกไปเลยนะครับผอ. TDRI ชำแหละนะครับหลุมดำดิจิตอลวอลเล็ตเกิดค่าเสียโอกาสพัฒนาประเทศผอ. TDRI ชำแหละนะครับหลุมดำดิจิตอลวอลเล็ตเกิดค่าเสียโอกาสพัฒนาประเทศเตือนกระทบความเชื่อมั่นในเรื่องของวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลจนนำไปสู่ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจกระทบการลงทุนจากต่างชาติ 15 ตุลาคม 256 นายสมชัยจิตสุทนผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI และอดีตกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวถึงนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลว่าแม้จะไม่ได้ร่วมลงชื่อคัดค้านนโยบายดังกล่าวกับกลุ่มนักวิชาการสายเศรษฐศาสตร์ที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วยกับดิจิตอลวอลเล็ต แต่ตนก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันก็คือไม่เห็นด้วยกับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตและควรยกเลิกเพราะสถานการณ์ในปัจจุบันไม่มีความจำเป็นต้องใช้งบประมาณเพื่อเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจและจะเกิดค่าเสียโอกาสของงบประมาณดังกล่าวที่นำไปใช้ทำดิจิตอลวอลเล็ตที่มีเยอะมากๆโดยหากไม่นำงบประมาณมาทำดิจิตอลวอลเล็ตแต่นำไปใช้จ่ายทำอย่างอื่นจะได้ประโยชน์มากกว่าและที่บอกว่าเงินในนโยบายดังกล่าวจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจหลายรอบตอนแรกก็บอกว่าจะหมุนได้ 4-6 รอบแต่ระยะหลังลดลงมาเหลือ 1-2 รอบนะครับ ที่ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ถึงขนาดนั้นล่าสุดนี้มา 3.7 รอบอีกแล้วครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะกี่รอบแน่นะครับไม่รู้จะกี่รอบแน่ทีแรกบอก 4.6 นะครับเหลือมา 1.2 ตอนนี้ไป 3.7 อีกแล้วนะฮะนายสมชัยกล่าวว่าจนถึงขณะนี้เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตสิ่งที่ยังไม่มีความชัดเจนจากรัฐบาลจากฝ่ายรัฐบาลก็คือ จะนำงบมาจากส่วนไหนมาทำแต่รัฐบาลก็สัญญาไว้ว่าจะมีความชัดเจนต้องรอฟัง ที่ก็ต้องฝากด้วยว่าเมื่อมีความชัดเจนแล้วต้องบอกด้วยว่าแหล่งเงินที่จะนำมาใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตจะต้นทุนด้านการคลังเท่าไหร่ที่บอกว่าจะไม่เป็นหนี้สาธารณะมันไม่เป็นจริงหรือเพราะพวกนี้เล่นแร่แปรธาตุได้เช่นบอกจะไปกู้ธนาคารออมสินโดยใช้มาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐจะทำให้ไม่นับเป็นหนี้สาธารณะซึ่งในทางกฎหมายก็จริงไม่นับจริงแต่มันไม่นับเฉพาะช่วงแรกหมายถึง ตอนที่ให้ธนาคารออมสินออกให้ก่อนมันไม่นับ มันเหมือนกับการยืมเงินแล้วสั่งให้ทำงานแต่กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนว่ารัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณมาชดใช้เขาในภายหลังเพราะฉะนั้นมันเป็นหนี้วันนี้แต่สมมุติปีหน้าตอนจัดสรรงบประมาณก็ต้องไปจัดสรรงบประมาณเพื่อจะชดใช้ให้กับธนาคารออมสินและทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องเพิ่มในรายจ่ายงบประมาณประจำปีมันก็จะไปโผล่ที่การขาดดุลเพราะโครงสร้างการคลังไทยมันขาดดุลกันเยอะอยู่แล้วคือรายได้น้อยกว่ารายจ่าย หากตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วงบขาดดุลมันเพิ่มขึ้นโดยที่การขาดดุลทุกบาททุกสตางค์คือจากการกู้แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การกู้ณวันนี้แต่ว่าถ้าเวลาผ่านไปปีหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกู้เพิ่มสมมุติต้องชดใช้สมมุติจะต้องชดเชย10ปีก็จะเป็นหนี้เพิ่มอีก10ปีทยอยขึ้นเพราะฉะนั้นหากรัฐบาลจะแจกแจงต้องแจกแจงให้ชัดเจนว่าที่บอกจะไม่เป็นหนี้จะไม่ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มหมายความว่าอย่างไรที่บอกไม่เป็นหนี้ไม่ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มซึ่งผมคิดว่าไม่จริงสิ่งที่เรียกร้องก็คือรัฐบาลต้องทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนและอธิบายต่อด้วยว่าทำไมถึงไม่เป็นหนี้สาธารณะเอาให้ชัดจะได้รู้ว่าที่เขาพูดเป็นความจริงหรือไม่ นอกจากนี้นะครับเรื่องที่ต้องการความชัดเจนจากรัฐบาลก็คือที่รัฐบาลบอกว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยทำแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้ดีทำให้เศรษฐกิจหมุนหลายรอบช่วยทำหลักฐานเชิงวิชาการมาแสดงให้ดูด้วยได้หรือไม่ว่ามีที่ไหนที่ทำแล้วมันหมุนได้หลายสิบรอบนะครับอย่างที่พยายามจะบอกเพราะเห็นเขาพยายามโต้ว่าที่บางคนบอกว่าจะหมุนได้เพียงแค่ ถึงไม่ถึงหนึ่งรอบ ผมก็เขียน Facebook ส่วนตัวว่าจะหมุนได้แค่ 0.4% เขาก็โต้มาว่ามันไม่จริงมันต้องสูงกว่านั้นก็อยากให้บอกมาว่าอะไรที่ทำให้คิดว่าจะหมุนได้สูงกว่านั้นและจะหมุนได้เท่าไหร่รวมถึงมีเหตุผลทางวิชาการและข้อมูลมารองรับหรือไม่รวมถึงรัฐบาลบอกว่าเมื่อทำดิจิตอลวอลเล็ตออกมาแล้วจะพลิกโฉมเศรษฐกิจไทยจะพลิกโฉมแบบ jump start เศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจเติบโตแบบถาวร ช่วยบอกให้เราเชื่อได้ไหมว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะวิเคราะห์ยังไงมันก็ไม่ใช่เพราะการเอาเงินให้ไปในรอบเดียวให้ใช้ภายใน6เดือนพอผ่าน6เดือนก็หมดไปที่บอกว่าหมื่นเดียวที่คนได้ก็ได้ไปจะไม่ได้เป็นแค่การบริโภคแต่จะนำไปลงทุนด้วยจะเกิดอาชีพใหม่เขาแน่ใจมากขนาดไหนเพราะการทำอาชีพไม่ใช่ว่ามีแค่เงิน 10,000 บาท ก็จะทำอาชีพได้ถาวรเพราะการทำอาชีพมันมีเงื่อนไขเยอะไม่ใช่ว่าใช้เงิน ตั้งต้นเพียงก้อนเดียวแล้วจบนะครับต้องหาแหล่งตลาดได้ต้องมีเงินเข้ามา support เป็นระยะเข้าถึงสินเชื่อได้เพราะทำธุรกิจก็ต้องมีการบริหารสภาพคล่องอันนี้คือการทำธุรกิจในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเอาเงินหมื่นไปแล้วจากที่ทำอะไรไม่เป็นไม่เคยทำการค้าแล้วจู่ๆก็ทำการค้าได้แบบยั่งยืนถาวรเป็น10ปีมันฟังไม่ขึ้น นายสมชัยกล่าวว่านโยบายดังกล่าวที่นำเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ไปทำแล้วนำไปสู่นะครับความเสี่ยงทางด้านการคลังซึ่งเราก็รู้ดีกันดีเรื่องของวินัยการคลังมันจะหายไปต่างชาติก็เริ่มมองเราไม่ดีอัตราดอกเบี้ยในตลาดธนบัตร ก็ขึ้นไปแล้วดอกเบี้ยธนบัตรระยะยาวก็ขึ้นความเสี่ยงสูงมากสูงเกินฝ่าที่จะเอาความคาดหวังว่าน่าจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วมาตัดสินใจเดินหน้าเลยโดยความเสี่ยงต่างๆคนที่ไม่เห็นด้วยได้แสดงความคิดเห็นออกมาแล้วแถลงการของนักเศรษฐศาสตร์ที่ออกมาได้พูดถึงความเสี่ยงเอาไว้เยอะแยะมากมายอย่างไรก็ตามตัวที่สาหัสสากรรจ์ที่สุดก็คือความเชื่อมั่นในเรื่องของการของวินัยการเงินการคลังที่มีต่อรัฐบาลเพราะตรง ท่าทีของคนในรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงใครจะเดินหน้าแน่วาดฝันว่าจะต้องดีแน่ๆมันชวนให้คนหวั่นใจความหวั่นใจต่อเรื่องของความตั้งใจในการที่จะรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลเวลานี้มันสั่นคลอนแล้วมันทำให้เช่นบริษัทจัดอันดับก็จะปรับระดับลดลง ซึ่งหากปรับระดับลดลงคราวนี้งานใหญ่เลยดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนต่อไปประเทศไทยไปกู้ใครเขาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงหมดเลยต่อไปนักลงทุนอาจจะไม่เข้ามาก็ได้เพราะว่าขาดวินัยการเงินการคลัง ในที่สุด มักจะนำไปสู่ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจก็คือจะมีเศรษฐกิจถดถอยที่ก็จะไม่ใช่ปีที่จะทำให้นโยบายแต่จะเว้นระยะไปสัก 3-4 ปีจะเกิดปัญหาได้นักลงทุนที่ฉลาดที่เวลาลงทุนก็ต้องลงทุนกันยาวๆเป็น10 ปีก็บอกต้องอ่านเกมกันยาวๆถ้าเป็นแบบนี้เขาจะมองว่ามันไม่น่าเชื่อถือแล้วเขาก็จะไม่มาลงทุนในประเทศไทยจะไปลงทุนประเทศอื่นดังนั้นที่รัฐบาลบอกว่านโยบายนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจเติบโตแบบถาวรมันจะไม่เกิดเพราะคนไม่มาลงทุน อันนี้คือข้อมูลนะครับทางผอ. TDRI ได้ออกมาชี้แจงได้อย่างชัดเจนแต่ก็อย่างที่บอก ว่าคนของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโต้อย่างนี้ครับ ลองดูนะครับว่าคนของพรรคเพื่อไทยออกมาโต้แล้วคุณคิดว่ายังไงนะครับตัดสินกันเราเองเลยผมเองก็งงนะครับกับสิ่งนี้เหมือนกันนะครับสสเพื่อไทยเนี่ยยกแม่น้ำทั้ง5ชูแจกเงินดิจิตอลเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบเลยนะครับขอมั่นใจรัฐบาลนะครับ15 ตุลาคม 256 นายวรวัฒน์เอื้ออภิยกุลสสแพร่ของพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าการแจกเงินดิจิตอลผ่านระบบกระเป๋าตังค์นะครับกับการสร้างระบบเงินหมุนเวียนผ่านระบบบล็อกเชนมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอธิบายตอนนี้คงจะยาวแต่อยากให้ดูผลลัพธ์ที่ออกมาเหมือนโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคโครงการจำนำค่า โครงการกองทุนหมู่บ้านนะครับบวกกับโครงการโอท็อปแล้วโครงการจำนำข้าวโครงการรถคันแรกโครงการท็อปเด็ดทำไมถึงไม่พูดนะครับโครงการสำเร็จเอาออกมาพูดแต่โครงการไม่สำเร็จก็ไม่ออกมาพูด เพราะอะไรครับวันนี้มีทั้งโครงการสำเร็จและไม่สำเร็จครับและโครงการแต่ละโครงการถ้าถามว่าเหมือนกับโครงการ30 บาทรักษาที่โรคอันนี้ผมไม่เถียงครับโครงการนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นคนคิดนะครับพรรคเพื่อไทยแค่มาต่อยอดเท่านั้นเองคนที่คิดคือโรงพยาบาลบ้านแพ้วเขาคิดเอาไว้แล้วคิดเอาไว้แบบเบ็ดเสร็จด้วย แล้วพรรคเพื่อไทยมาต่อยอดจึงสำเร็จครับเราต้องพูดกันความจริงครับ ต้องพูดกันความจริงแต่โครงการเงินดิจิตอล1 บาทไม่ได้คิดมาแบบสำเร็จ ไม่ได้คิดมาแบบสำเร็จแต่คิดมาแบบชุยๆเพราะรัฐบาลไม่ได้แจกเงินฟรีๆแต่มีการส่งเสริมให้คนที่คิดจะลงทุนสามารถเพิ่มวงเงินลงทุนได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะมีคนที่คิดนำเงินไปลงทุนเป็นจำนวนมากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ ในระบบปิดมีการควบคุมการใช้จ่ายเม็ดเงินได้ดีผลลัพธ์ก็คือในที่สุดรัฐบาลก็จะได้ภาษีที่จะหมุนเวียนกลับมาเป็นเงินงบประมาณในรอบใหม่ถามว่าวันนี้ถ้าส่งเสริมการลงทุนการแจกแบบนี้คุณมั่นใจได้ไงว่าเขาจะเอาไปลงทุน เขาก็ไปใช้จ่ายหมดครับไม่มีทางครับที่จะเอาไปลงทุนเชื่อเถอะครับว่าแจกไปทั้งหมด 50,000 ทั้งหมดเนี่ย56 ล้านคนเนี่ยคนเอาไปลงทุนกี่คน เพราะถ้าเขาจะเอาไปลงทุนเขาไม่ต้องรอเงินจากคุณหรอกครับเขาเก็บเงินของเขาไปลงทุนได้เองนะครับไปลงทุนได้เอง แต่วันนี้ถามว่าวันนี้สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยคือเงินเนี่ยเขาเอาไปใช้แบบไม่รู้นะครับใช้แบบไม่ limit ตัวเองใช้แบบไม่หนี้สุดท้ายก็เป็นหนี้เพราะว่าวันนี้เราต้องไปดูนิสัยของคนไทยก่อนนะครับพฤติกรรมก่อน เหตุการณ์จริงๆก่อนว่าคืออะไรวันนี้บอกได้เลยครับแอปเงินกู้เนี่ยลองไปดูดิครับแอปเงินกู้เป็นแอปที่โดน search หาเยอะที่สุดเพราะคนไทย กู้กู้กู้คิดจะกู้อย่างเดียว ลองไปดูชีวิตจริงก่อนครับกับประเด็นที่ว่ารัฐบาลมีตังค์ไหมก็ต้องให้ข้อมูลว่าฟังดีๆนะครับ กับประเด็นที่ว่ารัฐบาลมีตังค์ไหมก็ต้องให้ข้อมูลว่าเฉพาะเงินนอกงบประมาณที่สะสมอยู่ในภาครัฐก็มีอยู่ถึงปีละ 2.8 ล้านล้านบาทเกือบเท่างบประมาณแผ่นดินของแต่ละปีถ้ามีเยอะขนาดนี้ก็พูดมาเลยครับว่าวันนี้จะไม่กู้จะไม่อะไรเลยครับ 560,000 ล้านมีอยู่แล้วทำไมไม่บอกครับ และถ้ามีถึง 2.8 แสนล้านอย่าแจกครับอย่าแจกครับ อย่าแจกคนละหมื่นครับแจกไปเลยคนละ 30,000 ครับ ให้พายุหมุนทางเศรษฐกิจแบบหมุนแบบกระทันหันเลยแล้วคนละ 30,000 เนี่ยผมบอกเลยโอ้โหเอาไปทำเอาไปอะไรได้เยอะนะครับ ถ้ามีอยู่ 2.8 ล้านล้านมันขัดกันไหมนะครับ วันนี้ถ้าคุณมีอยู่อีก 2.8 ล้านล้านเนี่ยที่สะสมอยู่เนี่ยเอาไปใช้หนี้เขาก่อนไหม วันนี้ไม่ต้องมากหรอกครับ หนี้ของจำนำข้าว 200,000 ล้านเอาไปจ่ายให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องเสียดอก หนี้ที่ซื้อมากู้มาตอนต้มยำกุ้งอีก 600,000 ล้านเอาไปจ่ายเลย เอาไปจ่ายเลยจะได้ไม่ต้องเสียดอกปีละ 19,000 ล้าน นะวันนี้คุณมีเงินขนาดนี้แต่คุณไปกู้มานะครับจะไปกู้มาอีก 560,000 ล้านและจะต้องไปเสียดอกผมถามหน่อยเถอะถ้าวันนี้มี 2.8 ล้านล้านเนี่ยเอาไปจ่ายนี่เลยกฟผ.จ่ายหนี้กฟผ.เลยพอจ่ายหนี้กฟผ.ปุ๊บ ประชาชนจะได้ใช้ไฟราคานี้ตลอดไปเลยเพราะไม่ต้องไปจ่ายหนี้กฟผ.แล้วไง ทำไมไม่ทำครับ ทำไมไม่ทำครับ แปลกไหมล่ะ อยู่ที่รัฐบาลจะตัดสินใจในการกระจายความมั่งคั่งของภาครัฐหมุนในระบบเงินประชาชนเมื่อไหร่อย่างไรเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเชื่อว่ากำลังนะครับหาเวลาที่เหมาะสมประกอบกับนโยบายออกโฉนดที่ดิน50ล้านไร่ก็จะกลายเป็นหลักทรัพย์ของประชาชนคิดแค่ไร่ละ 100,000 ก็จะมีหลักประกันเพิ่มอีก5ล้านล้านบาท ถ้านับโครงการเพิ่มศักยภาพประชาชนให้มีรายได้โดยสร้างงานสร้างอาชีพยกระดับกลุ่มสินค้าโอท็อปสู่นะครับระดับอุตสาหกรรมโดยมีรัฐบาลทำหน้าที่ในการตลาดให้ก็มั่นใจได้ว่าใน4ปีรัฐบาลจะสามารถนำความมั่งคั่ง มาสู่ประชาชนได้แน่ยิ่งเมื่อรัฐบาลตั้งเป้าหมายนำการท่องเที่ยวดึงเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็เชื่อว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลจะไปได้ด้วยดีใจเย็นๆสักนิดนะครับเดี๋ยวงานรัฐบาลเดินจะสำเร็จเราจะร่วมกันดีใจกับประเทศนะครับไปด้วยกัน อันเนี้ยถ้าบอกว่าโครงการแบบเนี้ยโอเคอันเนี้ยผมต้องรอดูครับแต่เงินบาทดิจิตอลไม่ใช่ครับ แจกเงิน 10,000 ดิจิตอลไม่ใช่ครับคนละประเด็นครับวันนี้คุณอย่าเอามาจับรวมกันประเด็นคือวันนี้คุณกล้าพูดไหมพรรคเพื่อไทยว่า 560,000 ล้านจะไม่กู้แน่นอนและถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณพูดเองนะว่าวันนี้นะครับเฉพาะเงินนอกงบประมาณที่สะสมอยู่ในภาครัฐมีถึง 2.8 ล้านล้านถ้ามีถึงขนาดนี้ อันดับแรกนะครับเอาไปใช้หนี้จำนำข้าว 200,000 ล้านที่ยังค้างอยู่ตอนนี้นะครับเอาไปใช้หนี้ ที่ต้มยำกุ้งที่กู้มาเนี่ยนะครับ26 ปีแล้วยังใช้ไม่หมดเลยอยู่อีก 600,000 ล้านจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเอาไปใช้หนี้กฟผ.นะเพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ค่าไฟขนาดนี้โอ้โหถ้าทำได้ขนาดนี้ มหาศาลแล้วเพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับไม่ต้องไปจ่ายดอกแล้วไม่ต้องไปจ่ายดอกทีนี้งบประมาณเข้ามาก็จะเหลือบานมหาศาลเลยแล้วทำไมคุณเก็บไว้ทำไมถึงไม่ไปจ่ายวันนี้ทุกวันนี้ คุณกล้าพูดไหมครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล้าพูดไหมว่าวันนี้ประเทศต้องเสียเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกแล้วบอกว่าเอาตัวเลข 2.8 ล้านล้านเอามาจากไหนครับอย่ามโนครับอย่ามโน นะฮะเพราะข้อมูลต่างๆเขาสามารถสืบหาสืบรู้ได้หมดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ